เก็บโต๊ะ
สุดๆอะ
นั่น โถบอกแล้ว
ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
หาซื้อไม่ได้นะของแบบนี้
ไม่มีอะไรเกิดขึ้นกลายเป็นโต๊ะสั้น
สมัยใหม่เขาไม่มีแล้วนะแบบนี้นะ
กลายเป็นโต๊ะสั้นไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับโต๊ะบ้านผมสั้น
นั่น สวัสดีค่ะเพื่อนๆหลังจากที่ยายหนูลงจากไลฟ์เนาะก็นึกขึ้นได้ว่าเราซื้อหมูมาหนึ่งแท่งนะคะเป็นสันนอกเนาะแล้วยายหนูที่แรกกะว่าจะเอามาทำเป็นหมูยอนะไปไปมามาเปลี่ยนใจนี่คือซื้อมาตั้งแต่เมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนาะไปไปมามาเปลี่ยนใจเพราะว่าพรุ่งนี้เราจะไปบ้านพีเอ็มนะยายหนูจะไปทำคลิปที่บ้านพีเอ็มแล้วก็อากาศมันก็เย็นๆฝนตกพรำๆนะก็เลยคิดว่าเราจะทำอะไรกินกันดีเนาะ ในการรวมตัวของครอบครัวเรานะก็นึกขึ้นมาได้ว่า ทำหมูกระทะ นะคะก็ยายหนูหมูกระทะนะวันนี้ก็เลยคิดว่าทำหมูกระทะดีกว่านะคะเดี๋ยวยายหนูจะ จริงๆมันมีเครื่องอยู่นะหั่นหมูกระทะได้ ก็คือบางๆ แต่ยายหนูจะหั่นมือหรือจะหั่นเครื่องดีอะถ้าหั่นเครื่องนี่มันเร็วมากเลยนะแต่มันเสียเวลาในการล้างเครื่องล้างใบมีดเพราะว่าใบมีดล้างยากมาก เรามาดูวิธีการหมักแล้วก็วิธีการทำน้ำจิ้มนะคะ ว่ายายหนูจะโหพริกก็ไม่มีจะทำน้ำจิ้มยังไงดีจริงๆมันจะต้องมีพริกจินดานะในการทำน้ำจิ้มก็เดี๋ยวก็จะไปดู สูตรมั่วๆจากครัวยายหนูนะว่ายายหนูจะทำหมูกระทะออกมาในแนวไหนนะคะเป็นสูตรแบบไหนนะคะตามไปดูกันค่ะ ก็ให้ หมูมันออกเป็น ชิ้นลักษณะสักใหญ่หน่อยเนาะ ประมาณแบบนี้ ไม่ต้องให้มันหนามากมันจะได้ง่าย ต่อการ ในการที่เราเอาไปย่าง ก็อยู่ประมาณแบบนี้นะ ก็มาหมักหมูกันนะคะเพื่อนๆสิ่งแรกเลยอ่ะน้ำตาลทรายก่อน ยายหนูจะใช้สายตากะเอาเนาะน้ำตาลทราย สัก2ช้อนโต๊ะ ผงปรุงรส1ช้อน ค่ะ แล้วก็พริกไทยป่น ก็ค่อนข้างเยอะนะ หมูมันเยอะเนาะ นะคะ น้ำกระเทียม <laughs> ไม่ใช่ น้ำเต้าหู้ยี้ยายหนูมีอยู่เท่านี้นะ ยายหนูใส่น้ำเต้าหู้ยี้ด้วย จริงๆไม่ต้องใส่ก็ได้เนาะ แต่อยากใส่ไง เพราะมันเหลือ ถ้าไม่ใส่ก็ไม่รู้จะเอาไปทำอะไร แล้วก็น้ำกระเทียมดอง ก็ อยากจะใส่หมดเลยนะ แต่ก็เดี๋ยวเยอะไป อันนี้เป็นน้ำมันงานะคะ น้ำมันงาก็บีบไปเลยเยอะๆ แล้วก็ ซีอิ๊วขาวนะคะ เราจะใส่ ฝาเขียวลงไป พอประมาณ แล้วก็ ตัวนี้มันจะถูกกว่าฝาเขียว นะเป็นคิคุแมน มันจะมีส่วนผสมของพวกเหล้าจีนอะไรอยู่ด้วยนะ แล้วอันนี้ก็คือไข่ขาว ไข่ขาว4 ฟองนะยายหนูมีอยู่เท่านั้น จริงๆเหลือเศษไม่ใช่อะไรหรอกเหลือเศษออกจากกล่องมัน4 ฟอง นะคะก็ เก็บไข่แดงเอาไว้ใส่ในน้ำซุป แล้วก็ทำการนวดค่ะเพื่อนๆจริงๆไม่ได้นวดเราก็คือคลุกเคล้าให้มันเข้ากันนะให้ส่วนผสมทั้งหมดเนี่ย มันเข้ากัน ก็หมักเอาไว้ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็เอาไปทำ จะเป็นสุกี้หรือจะเป็น หมูกระทะอะไรก็ว่าไปเนาะ นี่ก็สูตรมั่วๆของยายหนูไปนะไม่ได้มีอะไรตายตัวเวลายายหนูทำสุกี้ก็จะใช้สูตรแบบนี้ นะแต่ไม่ใส่เต้าหู้ยี้ บางทีก็ใส่บางทีก็ไม่ใส่เนื้อเต้าหู้ยี้มีก็ใส่ นะคะแต่สุกี้เนี่ยถ้าใส่เนื้อเต้าหู้ยี้มันก็จะหอมเนาะ นี่เราอยู่ที่นี่นะมันไม่มีทำไงได้ นะขี้เกียจวิ่งออกไปซื้อไปก็ไกลเป็นครึ่งค่อนชั่วโมงนู่น จริงๆเนี่ย ถ้าเราใส่ แป้งข้าวโพดหรือว่าแป้งมันลงไปด้วยเนี่ย ก็จะดีนะ เพราะว่าเวลาเราเอาไปย่างเนี่ย มันจะทำแป้งเนี่ยมันจะไปเคลือบทำให้หมูเราไม่ติดกระทะ สุกี้
ถ้าหั่นนะมันจะกินไม่อร่อย แต่ถ้าเด็ดหักเขาอะมันจะอร่อย ไม่เชื่อถามย่า
มันมีทอออกมาหรือเปล่า
ทำไมอะ
ทอ อย่าทำ อย่าทำได้อย่างนั้นดิ ไม่แบบว่า
ยังมีเบียร์ไหมเนี่ย
เนี่ย บัตรอ๋อมันน่าจะบัตร
ปลูกเอาไหม
I like the cart you made to take your
Oh.
trash down to the corner. That's a really good idea.
Dad, do you want beer?
Sure.
But what is it?
Tall one, tall can.
No.
So you know why?
I don't like that stuff.
You know why I build that? Because winter morning.
Don't have time and very cold.
Yes.
You don't want to walk back, back and forth, back and forth.
and then Three time. Oh, four time.
No, I thought it was really good idea. That's exactly, you get it all in one and just take it down, yeah.
That's why I make it.
ถังขยะด้วย
ฮะ
ลดขยะทำพันใหญ่ไปเลยลดขยะขึ้น
ก็เกินไป มีล้ออยู่แล้วแหมถังขยะอันนี้น้ำจิ้มเผ็ด
หาหนูยกขวดน้ำจิ้มอันนี้ไปไว้ข้างหลังเลยลูกไปแล้วก็ขวดอันนั้นหมดหรือยังหมดแล้วเหรอ
นี่น้ำจิ้มเผ็ด
หมดแล้ว
อ๋อโอเคงั้นไม่ต้องยกไม่ต้องยกทำนั้นหมดแล้วไม่ต้องยก
แล้วนั่นพันท้ายของแท้เราไม่ได้ปรุงเพิ่มเหรอ
พันท้ายมันผสมไม่นี่
เต้าหู้ยี้
โอ้ว่าจะไม่เค็ม
มันจะมีอีกแบบนึงเป็นสูตรไอ้เนี่ยฮ่องกง
อืม
อันนั้น
น่าจะอร่อย
นี่ไงที่ปู่กินหวานหวาน
ถามเกี่ยวกับรู้สึกยังไงได้แยกบ้าน
เออที่แยกบ้านกันไปเนี่ยเอาทั้งมดทั้งเอ็มเนี่ยนะเป็นยังไงฮาร์ดเฮิร์ตเนี่ยทั้งหมด
มันเป็นความท้าทายและมันได้เรียนรู้
อืม
จากที่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างจะต้องพึ่งแม่พึ่งแม่แม่คอยถามให้พูดให้ walk in เดินเข้าไปถามเลยปูปูปลาปลามันก็ฟังเรื่องกันทำมือทำไม้กดโทรศัพท์ส่งรูปให้มันดูฉันต้องการแบบนี้
อ่าแล้วเราก็เรียนรู้จากฟังเสียงเขา
ใช่จะเข้าไปกินอาหารตามร้านอะไรก็ไปสั่ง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  That's it That's it ก็คือจบแค่นี้ใช่ไหม
แค่นี้ใช่ไหม
แล้วก็เป็นการเรียนรู้แล้วก็เกี่ยวกับ
ได้ฝึก
อาหารการกิน
ความรู้รอบตัว
อาหารการกินอะไรอย่างเงี้ยเงินเนี่ยเงินดอลเนี่ยมันจะมามองดูว่ามันต่ำมากเลยเพราะว่ามันเป็นตัวเลขต่ำ
แต่ผมมั่นใจว่าพี่โจเป็นคนที่
เปรียบเทียบกับเงินไทยอย่างสมมติที่เนี่ย7 ดอลลาร์เป็นเงินไทย7 บาท เราไปชิงกับตัวเลขตรงนี้แต่7 เหรียญเนี่ยก็ต้องรู้ด้วยว่าไอ้นั่นมันคืออะไร
การซื้อกิน
มันแพงไหม
ถ้าเอามาทำกินมันก็ดี แต่ถ้าเราทำกินไม่เป็น มันไม่อร่อยขึ้นมา มันก็จำเป็นที่จะต้องไปซื้อกิน แต่ซื้อกินแล้วมันอร่อย มันก็ดีไป ถ้าซื้อมาแล้วมันไม่อร่อย ก็ทำกินเองดีกว่า
ส่วนมากจะไม่อร่อย
มันก็ต้องเรียนรู้ตรงนี้ไปเรื่อย
มีไอ้ร้านอาหารญี่ปุ่นที่เฟิร์นเดลนั่นแหละที่ว่า
แล้วก็ใจร้ายมากเลยนะ ไปซื้อวันนั้นแทนที่จะซื้อมาฝากแม่มั่งแม่ชอบกินซูชิก็ไม่เห็นถามกันสักคน หรือว่าใกล้บ้านแม่แม่ไปหาซื้อกินเอง
ใช่วันนั้น
กินตอนกลับบ้าน
เสร็จจาก
ที่ประมาณนั้นนะนะ
เสร็จจากอะไรก็ไม่รู้
โอ้ย
เสร็จจากอะไรแล้วแม่ไปทำคลิปต่อหรืออะไรนะ
เสร็จจากทำแถบบ้านแม่
นั่นเนี่ยแล้วก็เลยไป
เก็บโต๊ะ
สุดๆอะ
นั่น โถบอกแล้ว
ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
หาซื้อไม่ได้แล้วของ
สุดๆอะ
ไม่มีอะไรเกิดขึ้นกลายเป็นโต๊ะสั้น
แบบนี้ สมัยใหม่เขาไม่มีแล้วนะแบบนี้นะ
กลายเป็นโต๊ะสั้นไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับโต๊ะบ้านผมสั้น
อ่า นั่น เล่นกลเล่นกล
สุดๆอะ
มันก็คือแบบซ่อนได้หมดอะ
บ้านเรายังต้องใช้แบบ
ใช่
นะ
ก็
ดึงออก
แม่ถึงบอกว่าไปซื้อมาเนี่ยจะมาหาว่ามันโบราณมันหาซื้อไม่ได้แล้ว คนสมัยใหม่ก็จะเอาแต่แบบโอ้
จะเอาอีเกีย
แม่มองการไกลกว่าเชื่อเหอะ
จะไปคลี่สักแป๊บหนึ่ง
ส่งมาด้วยส่งมาด้วย
ไม่ส่งนะ
เอาใหม่เอาใหม่
อยากมี